ค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วง ภัยธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะเกิดความเสียหายกับนี่แหละค่ะวงการหมอลองหมอลำเฮาหลายคณะ เนาะค่ะพี่น้องซึ่งกับเมื่อเร็วๆนี้ก็เกิดความเสียหายขึ้นกับวงใดบ่าวคำหลวง
วงของเสียงวิหกครับพี่น้อง
อ่า
เสียงวิหก เมื่อวานนี้ก็ไปทำการแสดงได้แล้วปุ๊บพายุกระหน่ำใส่เวทีของเสียงวิหกเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
นกพงศกร เพิ่นก็ได้ขึ้นโพสต์มาว่าจั่งซี้แหละครับพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นว่ากลับมาถึงงานทั้งขนทั้งชุดแดนซ์ทั้งเครื่องดนตรีทั้งไฟที่คลุมไม่ทันไปหมดเลย
ค่ะ โอ
พายุเอ๋ยรีบผ่านไปเถิดครับ
้ โอ้โห
นี่เห็นบ่
ถือว่าเสียหายหลายแสนเลยเด้นี่
แม่นครับพี่น้องแล้วก็
ค่ะ
FC มีประแคนแฟนมาล่ำตั้งให้กำลังใจกันครับพี่น้อง แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
ของวงของดอกเหมยเพ็ญนภา
อ่า
สาวหมอลำซิ่งดังเลยล่ะครับ ผมอยู่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ ก็โดนคือกันบ่อ๋อ
เพิ่นก็ได้พบเจอคือกันครับพี่น้อง คือช่วงนี้มันก็ห้ามฟ้าห้ามฝนมันก็สิห้ามบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่านะครับ
แมนค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนนะครับอย่าประมาท
ค่ะ
คันประมาทไปแล้วนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเอาบ่ทันเด้
แมนค่ะ
นะครับ ผมเฮาบ่รู้ว่าอนาคตมันสิเป็นจั่งใด
ค่ะ บ่แม่นเฉพาะซ้ำเสียงวิหกเด้แล้วก็มีวง
ครับผม
ของซอแอนอรดีกระโดนเด้
แม่นครับ
ค่ะอรดีแบนด์น่ะ
ของพี่แอนอรดีแบนนี่กระโดนด้วยกันครับพี่น้อง
อ่ากระโดนเด้แล้วก็ของพ่อเอะเฮาหมู่นี่เนาะ
ได้ไปทำ ครับผมอันพี่แอนอรดีไปทำการแสดงอยู่จังหวัดยโสธร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเวทีนะครับพี่น้องเป็นเวทีของที่เป็นเซามาก
ค่ะ
ก็ยังไคแน่นะครับ ผมก็ยัง ปรับเปลี่ยนแล้วก็เก็บกู้ได้ทันนะครับผมคือความหมายว่าอัน
ค่ะ
นั่งร้านก็ขึ้นยังบ่เบิดดอกครับพี่น้องฮู้ว่าฝนสิมาเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ขึ้นไฟขึ้นหยังแต่ว่าที่พังนี่ก็คือเป็นนั่งร้านนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทุกคนปลอดภัยนะครับผม
ค่ะ ของพ่อเอะเฮา
เป็นใช้งานเป็นใช้งานวันที่ 28 เลยครับพี่น้องของแอนอรดี
อืม ค่ะ
ครับส่วนของพ่อเอะนะครับผมของพ่อเอะนี่ได้ไปทั่วอยู่กรุงเทพนะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝนฟ้ากระหน่ำพายุกระหน่ำคือกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาจนว่าเวทีพังเวทีหมุนลำโพงทั้งสองนะครับผมพังออกเบิดเลยครับพี่น้อง
ของพ่อเอะเสียหายหลาย ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เสียหายในมือนั้นก็คือลำโพงทั้งสองข้างแล้วก็ไฟ
อืม
ชุดไฟที่เก็บไม่ทันแล้วก็ชุดแดนนะครับผมเป็นล้านเลยนะครับพี่น้อง
ค่ะโอ้
แล้วก็ฉากต่างๆนานาที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาครับ
โอ้
แต่ว่าโชคดีนะครับที่บอกง่ายๆว่า ก็ยังมีแบบว่านั่งร้านเสริมสำรองไว้นะครับผมเพื่อที่จะสำรองได้งานหนาน้ำครับพี่น้องเพราะว่านั่งร้านเก่าบ่สามารถที่จะเอามาเปลี่ยนแปลงได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเหล็กมันงอปุ๊บมันงอแล้วกันถ้าเสียมาดัดไปแล้วปุ๊บความแข็งแรง
มันก็บ่มีความ ก็บ่พอแล้ว
ความ แข็งแรงมันก็บ่มีแล้วครับผม
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็น่าเห็นอกเห็นใจเนาะ
ครับ
ทุกคณะล่ะค่ะหมอลองหมอลำช่วงนี้ค่ะซึ่งเขาเอิ้นได้ว่าเป็นภัยธรรมชาติแล้วก็เป็นช่วงพายุฤดูร้อนค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม ครับ
ค่ะซึ่งเฮาก็ ส่งกำลังใจให้ทุกๆคณะค่ะที่ประสบ
แม่นครับผม
ค่ะที่ประสบพบเจอกับภัยพายุเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จากทีมงานของเฮาก็ มีหน้าที่แค่ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจไปให้นะครับพี่น้องช่วงนี้ฟ้าฝนมันก็
แม่นค่ะ
จะกระหน่ำหลายแหน่จักหน่อยนะครับผมเนี่ย
อ่า แม่นเป็นฝนใหม่ฟ้าใหม่ค่ะพี่น้อง
ในเมื่อภาคอีสานของเฮานี่ครับพี่น้องเป็นภาค ฤดูแล้งนะครับผมก็เลยเฮ็ดให้กับทุกๆวงก็ได้
ค่ะ
พบเจอปัญหานี่ครับพี่น้องส่วนนั้นของพ่อเอเพิ่นก็เริ่ม
ค่ะ
คือแบบว่าเพิ่งเป็นในปีแรกเลยนะครับผมบ่ตั้งแต่ตั้งวงมาบ่เคยพ้อนะครับผม
อ่า ค่ะบ่เคยพ้อ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า วงของเสียงวิหกนี่ก็คือ ไอ้นพงศกรนี่เราก็เคยพ้อมาแล้วเทื่อนึงแต่ว่าเทื่อนี้นี่บ่หนักส่ำเที่ยวก่อนนะครับผม
อ่า ค่ะไก่สู้ๆเด้อบอสดกบ่ว่าสิมีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็น
ครับผม
ช่วงเขาเอิ้นช่วงสภาวะเนาะ
ครับผม
ก็แห่งการ เกิดขึ้นค่ะก็ขอให้สู้ๆค่ะสู้ๆต่อไปค่ะ
ครับผม ครับ
พี่น้องทุกคนก็ให้กำลังใจผู้ฮักผู้แพงก็หลายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นครับผม นี่แหละครับจากสิมาบอกพี่บอกน้องและก็อยากสิเตือนนะครับผมไปทางพี่น้องป้องไปสุขุสุขมีโปรแกรมแฟนหมอลำครับพี่น้อง
ค่ะ
ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะนะครับผมและก็อยากสิ ส่งแบบว่าจังได๋ล่ะบอกพี่น้องกันรู้จักเจ็บปวดปวดแอดออดๆแอดนี่ฝากไปหาหมอเลยฝากกินยารัดเลยเพราะว่าคันเป็นมาแล้วนี่
ค่ะ
มันเป็นไปเลยครับผม
ค่ะ
มันเศร้ายากบ่ซื่อซะแล้วก็อย่างหนึ่งโควิดตัวใหม่มานี่แฮงๆครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยนี่แหละอยากมาฝากบอกน้องศิลปินทุกท่านศิลปินทุกคนเหมือนกันครับพี่น้อง
ค่ะ
ศิลปินทุกท่านศิลปินทุกคนก็เข้าใจอยู่นะครับผมว่าต้องทำงานเนาะแต่ว่าก็ต้องเอาความปลอดภัยเป็นหลักทุกคนอย่าประมาทนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนก็สุดหม่องใดพอเก็บได้ก็เก็บนะครับผมหม่องใดพอเอาไว้หม่องที่มันปลอดภัยก็เอาไว้นะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงนะครับผมคันฮู้จะก็ฝนมานะครับผมก็พายุมาก็พากันออกจากนั่งร้านออกจากเวทีซะนะครับผมป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมถ้าปัญหามันเกิดขึ้นมามันจะเอาบ่ทันนะครับพี่น้องเพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าอนาคต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้านี้เราบ่ฮู้ได้ว่าเราไปงานนี่ว่าฝนมันสิตกแดดลมลมตกจั่งใดเนาะ
แม่นค่ะ
พอเราไปงานแล้วๆทั้งเที่ยก็บ่มีข่าวบ่มีข่าวหยังเด้ว่าฝนสิตกพอจู่ๆเล่นไปแหน่จักหน่อยก็ฝนตกจังซี่ก็มีนะครับผมหลายวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็นี่แหละฝากบอกพี่น้องเด้อ
ค่ะสุดท้ายทางเฮาสองคนก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจค่ะให้ทุกวงหมอลำทุกคณะค่ะขอให้ผ่านพ้นกับช่วงสภาวะฟ้าฝนค่ะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆไปเล่นไสกะให้ตลอดปลอดภัยทุกวงค่ะพี่น้อง
ครับผมหนึ่งกำลังใจ ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับครับรถขับลากคือกันนะครับผมช่วงนี้ก็ให้ระวังนะครับคือจังของทีมงานนะครับผมของคำพุนรวมมิตร
ค่ะ อ่า
ไปทำการแสดงนะครับอยู่วัดท่าตะโกนะครับผมไปเล่นอยู่ในทงไฮทงหน้า รถเวที4คันนะครับผมจม
จม
อันนี้กับบ่มันจมธรรมดานะครับผมจมก็คือจมแบบเครื่องนะครับผมบางเครื่องรถและเครื่องรถ จมเครื่องรถเลยครับพี่น้องได้ใส่รถจกรถแมคโครมาเอาขึ้นนะครับผมรถไถเอาบ่ได้รถไถก็เอาบ่อยู่คือกันครับ
น่าเห็นใจเนาะโอ้กว่าเพิ่นสิ
แม่นครับผม
ได้แสดงแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ
นี่แหละครับพี่น้องความลำบากนะครับของหมอลองหมอลำความจังได๋ล่ะครับเพิ่นว่ากินบนรถ อิหยังก็แม่เพิ่นว่าไอ้กินนอนบนรถ
กิน กินนอนบนรถค่ะ
นะครับผม ก็พักผ่อนก็อยู่เทิงรถนะครับบ้านอีกหลังที่สองก็คืออยู่เทิงรถนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ความปลอดภัยอยู่หลังพวงมาลัยอยู่ตลอดนะครับผมบ่ว่าสิเป็นศิลปินทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะนะครับผมก็
ค่ะ
ทุกผู้ทุกคนที่ พบพ้อปัญหา ก็ค่อยๆนะครับผมไปก็ค่อยมาเนาะการสมมติว่ามันมีพายุพาหยังนะครับพี่น้องบ่ต้องไปเร่งมันนะครับเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอกเจ้าภาพก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แดดลมลมตกมาแล้วแดด ออกฝนเซาก็จั่งเดินทางก็ได้คือกันครับพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็กลับลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมก็สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่เหลือ